เมนูประจุ่มบ้านเดื่อเมี่ยงมะเดื่อปลานิลทอดหนึ่งในเมนูเชฟชุมชนบ่ายท่องเที่ยวชุมชนบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายที่ได้สร้างสรรค์วัตถุดิบทำเมนูอาหารโดยนำผลจากต้นมะเดื่อที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาทำอาหารพื้นบ้านและใช้ปลานิลกระชังแม่น้ำโขงหนองคายที่ได้รับ จี ไอ รวมถึงขนมหวานอย่างข้าวหลงมะเดื่อมหามงคลที่ใช้ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวต้มกับกะทิใส่มะเดื่อหอมแดงเผือกมีรสหวานอ่อนๆเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
นอกจากนี้ก็ยังมีการทำประมงเรียกว่าเลี้ยงปลานิล จี ไอ นะคะ ซึ่งเราได้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ปีนี้นะคะ แล้วก็จากการที่เรามีต้นมะเดื่อนะคะ เราจึงได้นำเอาอัตลักษณ์ก็คือมะเดื่อนะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนอาหารเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเราได้ทำท่องเที่ยวชุมชนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ปัจจุบันก็ เจ็ดแปด ปีนะคะ โดยการริเริ่มจากคุณพ่อสมจิตจันทมานะคะ ที่เป็นประธานท่องเที่ยวชุมชนบ้านเดื่อรุ่นแรกนะคะ แล้วก็แกนนำแปดคนนะคะ โดยที่
วิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านเดื่ออาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงที่เรียบง่ายมีวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามชาวบ้านส่วนใหญ่ทำประมงเกษตรปลูกพืชผักแบบขั้นบันไดตามริมฝั่งแม่น้ำโขงและยังคงสานสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวมีพรมแดนติดกันมีความคล้ายคลึงกันทางด้านภาษาและวัฒนธรรมทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจและเข้ามาสัมผัสวิถีและวัฒนธรรมอันดีงาม
สองแผ่นดินแม่น้ำโขงกั้นเรียกได้ว่าก็ยังเป็น เหมือนกับ พี่น้องเชื่อมกัน เพราะว่าก็ยังมีเขยมีสะใภ้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เมื่อก่อนก็ไปมาหาสู่กันได้ก่อนที่โควิดจะมานะคะ เรามีตลาดต้องชมด้วยทุกวันพุธนะคะ ปัจจุบันนี้พอโควิดแล้วก็ได้รับการสั่งห้ามนะคะ ในการที่จะข้ามตรงจุดนี้นะคะ ก็ต้องไปข้ามที่สะพานไทยลาว นะคะ แต่ก็ยังคงมีความเป็นสายเลือดเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นสะใภ้เป็นเขยกันอยู่ค่ะ
เสน่ห์ของชุมชนบ้านเดื่อคือการหยิบยกต้นมะเดื่อมาเป็นจุดเด่นของชุมชนซึ่งภายในชุมชนมีต้นมะเดื่อที่ขึ้นเองตามธรรมชาติจำนวนมากและมีอายุเก่าแก่อยู่คู่ชุมชนมานานกว่าเจ็ดร้อยปีและยังเป็นหนึ่งในชุมชนคุณธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้ส่งเสริมให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวและต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอร์ต
วิถีวัฒนธรรมนะครับที่โดดเด่นของวิถีวัฒนธรรมริมโขงและก็เส้นทางสายมะเดื่อนะครับของชุมชนบ้านเดื่อมาชูเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนั้นก็ ส่งเสริมนะครับการพัฒนาต่อยอด ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยนะครับ หรือว่า ซีพอต ชาวบ้านเดื่อเนี่ยใช้นะครับต้นมะเดื่อตั้งแต่ใบรากต้นนะครับ ทุกส่วนของมะเดื่อนะครับ ทั้งย้อมผ้าทำอาหารนะครับ แล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผสมผสานกับ อีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือปลานิล จี ไอ ของบ้านเดื่อนะครับ ก็จะมีทั้ง ปลานิล รมควันนะครับปลานิลปลานิลแดดเดียวปลาร้าปลาส้มต่างๆนะครับ ทางชุมชนก็ได้ทำขึ้น ซึ่งตัวนี้นะครับทาง กระทรวงวัฒนธรรมเราก็ได้ส่งเสริมทั้ง การอบรมพัฒนาต่อยอด แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์สร้าง ช่องทางตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้น แล้วก็โปรโมทให้นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่ชุมชนบ้านเดื่อของเราครับ
จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศสปป.ลาว และเป็นเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก โดยเฉพาะชุมชนบ้านเดื่อ ชุมชนที่มีเสน่ห์ หมู่บ้านเล็กๆติดริมแม่น้ำโขง กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียน และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เพื่อสัมผัสกลิ่นอายของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีสาร รายงานจากจังหวัดหนองคาย